เดี๋ยวตรงนี้ เอ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ น่าจะเป็น emerald นะเออ โอเคเดี๋ยวผมสำรวจไอ้ตรงเรวีตรงนี้ พอแค่นี้ก่อนเลยกันเนาะเดี๋ยวเราไปสำรวจเอ้ย โอเคนะครับก็มาสวัสดีนะครับวันนี้ผมอยู่ในชุดเคยนะครับก็ในวันนี้นะผมจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดกันนั่นเองนะครับใน episode ที่สองแล้วนั่นเองนะครับเนาะก็โอเคนะห่างกันไปนานอีกเช่นเคยนะก็ผมเพิ่งสอบเสร็จนะฮะแล้วก็ อืมนะก็ก็คือเพิ่งสอบเสร็จเออก็เลยแล้วก็รีบก็เลยรีบมาทำคลิปให้นั่นเองนะครับเนาะก็ โอเคนะครับก็ในวันนี้นะครับก็ผมจะมา ตามเขาเรียกว่าอะไร อ่าสำรวจเหมืองต่อกันต่อเลยนั่นเองนะครับเนาะก็ถ้าใครตามที่ตามโพสต์ที่ผมในที่ผมโพสต์ในชุมชนนะก็จะเห็นว่าผมไปเจอถ้ำใหม่นะอืมเป็นถ้ำแบบของ หนึ่งจุดสิบเจ็ด นั่นเองนะครับก็อยู่ข้างใต้ตรงเอ่อไอเหมืองที่เราเจอเมื่อ อี พี แรกนั่นเองนะครับเนาะก็โคตรจะดีเลยนั่นเองนะครับผมนะก็โอเคแต่ขั้นแรกเราก็ต้องก่อนที่เราจะต้องไปลงเหมืองอันนี้คือผมไปขุดแร่ที่ผมตกหล่นที่ไม่ได้เก็บจาก episode ที่แล้วนะครับเนาะก็ ขั้นแรกนะครับเราก็ต้องเตรียมท็อตแล้วก็อาหารกันก่อนใช่ไหมอ่ะขั้นแรกอืม เดี๋ยวขั้นแรกเดี๋ยวผมจะพูดขั้นแรกเลยนักหนาว เดี๋ยวผมขอเก็บแร่ก่อนแล้วกันนะที่ไปขุดมานะก็ได้มาเยอะอยู่ พอสมควรครับ ผมเก็บถ่านไว้ส่วนหนึ่งแล้วกันนะ แล้วก็ หินนี้ก็เก็บเลยแล้วกัน เก็บ อ่า แม่งของยังรกเลยเว้ย อืมจุบจุบจุบอืมเอาหินไว้มาต่อตัวสักสักชุดหนึ่งแล้วกันเนาะติดตัวไว้อ่ะ แล้วก็อันนี้ด้วยสลามที่ที่ที่อันนี้อันอันสงสัยว่าผมสลามจากไหนคือข้างใต้มันมีมันเป็นสลามช้างนะผมมันสลามมันเกิดแล้วเนาะเออ อันนี้คือผมไปหาอาหารมานอกรอบนิดหน่อยนะครับอืม ก็นิดหน่อยจริงๆโอเคขวานผมว่าไม่ต้องเก็บหรอกเนาะเผื่ออาจจะแบบไปเจอถ้ำอะไรนะไอ้ที่เป็นถ้ำเหมืองอะไรนะก็ได้นะเป็นไปได้ เดี๋ยวผมคราฟท็อตก่อน อืมเท่านี้น่าจะพอไหมเดี๋ยวเท่านี้ก็เอาเท่านี้ไปก่อนแล้วกันเนาะซึ่งโอเคนะครับผมคิดว่าอาหารเท่านี้ผมว่าไม่น่าพอว่ะผมลองหาแซลมอนก่อน ผมลองหาแซลมอนแถวนี้ก่อนนะครับ อืม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันสรุปเราจะไม่เจอแม่น้ำเลยใช่ไหมเอ้ยนี่ไงเจอแล้ว เออ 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 โอเคครับแม่น้ำมากเลยนะครับเป็นเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่น้ำตรงไหนวะเนี่ยเฮ้ย โอ้โห ผมเพิ่งมาผมเพิ่งมาสำรวจแถบนี้นะฮะผมไม่รู้ว่ามันจะมีเขาเรียกว่าอะไรมันมันเรียกว่าเหมืองอะไรวะผมไม่รู้อะเออ เฮ้ยไม่คิดว่าจะมีอย่างเงี้ยนะอุ้ยนี่ไงเจอแซลมอนแล้วโอ้โห ขอฆ่าหน่อยละกันนะครับ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมตัดคลิปไปตอนผมเตรียมอาหารเสร็จฆ่าเสร็จเลยแล้วกันเนาะเออเอ้ยกลับบ้านเลยดีกว่าเออตัดไปตอนกลับบ้านเลยแล้วกัน นะครับอืม โอเคนะก็กลับมาต่อเลยตอนนี้ผมกลับมาถึงบ้านละเนาะก็นี่นะผม ได้ปลามาแล้วไอ้ก็เออก็ได้ปลาก็กำลังเผาเอออะไรวันนี้ครับผมวันเนี้ย <laughs> โอเคนะตะกี้เหมือนผมเห็นมีวัวสามตัวเกิดหน้าบ้านผมด้วยนะครับ ใช่จริงด้วยนะครับอืมก็ เกลียดค่าเนาะ เนาะเอาไว้งานก่อนโอเค เดี๋ยวผมรออันนี้แซลมอนเผาเสร็จก่อนแล้วกันครับโอเคมาเดี๋ยวเราลงกันเลยดีกว่านะครับซึ่งก็ไปกลับเนาะอ่าแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วแหละเนาะ อืม ถ้ามันหมดถ้าคือถ้าอาหารหมดผมก็น่าจะจบคลิปนี้ก่อนนะครับอืม นะ ทำ mark ไว้นี่ตรงนี้ตรงนี้ เราต้องขุดลงไปนั่นเองนะ เอ้ยผมใช้ pickaxe หินดีกว่าเออเดี๋ยวนะ pickaxe จะพอไหมวะ อ่านี่อ่าผมว่า craft แม่งนี้เลยนะครับซึ่งเอาจริงนะผม craft ตัว craft แม่งไม่รู้กี่อันแล้วอะ ตอนนี้น่าจะสามสักสามสี่อันแล้วนะ <laughs> craft มาโคตรเยอะเลยอะอ่ะอ่ะ craft อีกสักเพิ่มอีกสักสองอันแล้วกันนะครับไป เนี่ยตรงนี้อันนี้อ่ะเดี๋ยวผมขุดลงไปแล้วกันนะครับ คลิปนี้ผมอาจจะพูดแบบ งงๆเออเออนิดนึงนะครับเนาะ เนาะก็ต้องเข้าใจว่าพูดสดอะเนาะไม่ได้จดสคริปต์อะไรทั้งนั้นนะครับอืม พากเองเล่นเองสดๆเลยนั่นเองนะครับเนาะโอเคเราเดี๋ยวผมปักไฟก่อนแล้วกัน ไปไปไป ซึ่งไม่รู้ว่าเราจะเจอเพชรหรือเปล่านี่นะครับนี่ตรงนี้ผมถ่ายตรงนั้นเลย นี่คุยมาถึงก็เจอตรงนี้เลยนะครับโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ มาถึงก็เจอเออเป็นเขาเรียกว่าปลาหมึกเรืองแสงนะครับ โอ้โห ผมบอกเลยว่าโคตรใหญ่นะครับ รอเรามีอุปกรณ์ค่อยรอเรามีอุปกรณ์เยอะกว่านี้เราค่อยมาสำรวจเอใต้น้ำด้วยกันเนาะ เออ โอเคนะครับ เป็นลาวาเลยเนี่ย เห็นเขาบอกว่ามันจะมีถ้ำอยู่ประเภทหนึ่งนะที่มันบอกว่าเขาจะหายากอะที่มันมีแต่ที่มีที่มันจะมีแต่เขาอะไรนะ อ่า อ่าลาวาทั้งนั้นนะครับก็ไม่รู้ว่าจะใช่อันนี้หรือเปล่านะเออก็ต้องรอดูไปก่อน โอ้โหบอกเลยโคตรใหญ่ พูดจริงนะ โอ้โหใหญ่จริงอุ๊ยนี่ไงเหล็ก โอเค ก็คลิปนี้อาจจะน่าเบื่อไปนิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นคลิปลงเหมืองอะเนาะก็ ก็ <laughs> ก็เออก็เป็นคลิปลงเหมืองนะก็น่าเบื่อนะมันแค่มานั่งขุดขุดแล้วก็ปักปักท็อตนั่นเนี่ยแค่นั้นนะเนาะแต่ก็ เดี๋ยวผมก็เนาะมันไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะ นะครับคือตอนแรกผมกะกะเขาเรียกว่าอะไรกะจะไม่ไม่อัดไม่อัดคลิปลงเหมืองนะคือกะแบบจะลงเหมืองทีเดียวให้แบบของเหล็กครบเสร็จแล้วค่อยอัด อี พี สองนะครับแต่ประเด็นคือมันไปเจอมันมาเจอถ้ำนี้ก่อนนะผมก็เลยคิดว่าอัดคลิปดีกว่านะเออครับตอนนี้ก็คงต้องขุดแร่ถ้า ถ้าเจอตรงถ้าเจอแร่อะไรก็ขุดขุดทุดก็คงขุดให้หมดนั่นเองนะครับอืมตรงนี้เจอเหล็กโอเค ชอบไปโดนปุ่ม แล้วมันก็ชอบเดินเอียงเนี่ยอะไรครับเนี่ยโอ้โห โอเคปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาเอา โอเคทำทางดีๆก่อนนะครับแล้วค่อยลงโอ้โห โคตรใหญ่ อุ้ยตรงนั้นมีทองนะแต่ มันเสี่ยงไปเดี๋ยวค่อยไปเอาแล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวผมลงลง ลงมาตรงนี้ปุ๊บ ชึบ อุ้ยสลาม ว้าวไม่ drop ซะด้วยสุดยอดไปเลย <laughs> อุ้ยสเกลอะชิบละผมไม่ได้เอาผมไม่ได้ craft โล่มาซะด้วยโอ้
Surprise, motherfucker.
อือหือ ยิง creep ยิง creeper เออ อ่า ถึงจะเกาะทองแต่ก็พร้อมสู้เสมอนะจ๊ะ <laughs> เพื่ออะไรจะพูดทำไมนะเออไม่เป็นไรนะโอเคเดี๋ยวตรงนี้มีขุดเหล็กก็ขุดไปละ เออแต่ผมลงเหมืองผมไม่เจอเพชรเลยเนี่ย เฮ้ยมันเหมืองมันใหญ่เกินอะแล้วมันรู้สึกแบบพอเห็นอย่างนี้แล้วมันรู้สึกขี้เกียจขี้เกียจ ขี้เกียจหาเออขี้เกียจมาลงอย่างเงี้ยเออมันนะมันเหมืองโคตรใหญ่อะ ใหญ่แบบโคตรของโอ้โห เฮ้ยอย่าตกอย่าตกโอ้เกือบตกแล้ว โอ้โหมันใหญ่เกินไปเปล่า โอ้โห โอ้โห อุ๊ย โอ้โห ว้าว ป่นทีปุ๊บเพชรมาปั๊บ โอเคแต่ขั้นแรกผมต้องไปปิดลาวาข้างบนก่อนแล้วกันเนาะไม่งั้นถ้าตอนขุดผมว่าน่าจะมีเพชรน่าจะไม่น่าจะเหลือนั่นเองนะครับ เอ่อ อย่างงี้อ่ะขี้เกียจอุดข้างบนสุดอ่ะก็อย่างงี้เลยอ่ะ โอเคไม่ไหลนะโอเคสุดยอด สวย ปึ๊บเอ้ยแต่ค่อยๆ save เลือดโอเค นี่ ว้าวกี่ก้อนวะเนี่ยดูดิ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก โอ้โหแล้วแม่งมาอยู่เลยข้างบนตรงนี้วะเนี่ยโอ้โหโคตรเสียวเลย กี่ก้อนอุ้ย สี่ก้อนแล้ว เฮ้ยจังหวะยังสี่ก้อนแล้ว อุ้ยอ๋อโอ้ทะลุอะไรวะเนี่ยโอ้โห นึกว่าจะแปดก้อน <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะงั้นขุดเลยแล้วกันครับ โอ้โหเสียดายไม่แปดก้อนว่ะ ได้มาแค่หกก้อนก็โอเคดีอยู่นะพอทำ pickaxe เพชรกับตัว enchant อืมคุ้มอยู่คุ้มอยู่ เออ โอเคตอนนี้น่าจะคุ้มโคตรๆแล้วแหละครับ <laughs> เฮ้ยเจออีกชุดว่ะเฮ้ย โอเคสุดยอดไปเลยนะก็คือเข้าใจว่า เอ่อเวอร์ชันนี้เพชรมันหาง่ายแต่อันนี้ก็ก็ก็หาง่ายเกิน <laughs> อยู่ติดกันสามอันนี้ก็ง่ายเกินไปเปล่าโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก้อนเดียวใช่ไหมนะ โอเค <laughs> เหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีนะฮะ โอ้โหก้อนเดียวจริงๆด้วย โอเคไม่เป็นไรอะก้อนเดียวก็ก้อนเดียวอะ ดูไว้ก่อน อ่าตกอ่ะโอ้ยเกือบตกอ่ะเดี๋ยวผม save รูปไว้ด้วยแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะเก็บไว้แล้วกันเรามี fortune มาคูณอีกทีหนึ่งนะครับโอเค ตรงนี้กี่ก้อนไม่รู้ขี้เกียจดูเดี๋ยวค่อยค่อยมาดูตอนมี fortune แล้วกันนะครับ เก็บปุ๊บอ่ะ อืมอุ้ย อุ้ย สีเขียว อย่าบอกนะว่า คือผมไม่รู้ว่าเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด เวอร์ชันนี้มันจะมีอันนั้นปะมีอะไรนะไอ้ถ้ำถ้ำสีเขียวนะหรือยังอะผมไม่รู้อะ แต่อาจจะมีแค่นี้อาจจะมีย่อมๆอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับถ้า ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขอโทษด้วยนะครับอุ้ยเก็บได้ไหมนะ อ่ะ อ้าว เก็บไงวะ อ้าว งั้นผมไม่รู้ที่เก็บว่าเนาะเข้าใจผมไม่ได้ติดตามเนาะอุ้ยข้างบนมี redstone ด้วยงั้นเดี๋ยวเก็บบล็อกอันนี้ไปก่อนแล้วกันนะผมไม่รู้ว่ามันมันจะต้องใช้นี้เพื่องอกหรือเปล่าไอ้ตรงเรวีตรงนี้ พอแค่นี้ก่อนเลยกันเนาะเดี๋ยวเราไปสำรวจเอ้ย เฮ้ย โอ้โหตกมาตกลงมายังไม่พอ ยังเจอ creeper มาดักรอในน้ำอีก <laughs> ดีนะไม่ตาย ผมคิดอะไรไว้แม่งต้องตกก็ตกจริงๆนะโอเคเดี๋ยวผมขอหาทางขึ้นแป๊บนึงแล้วกันนะอุ้ยตรงนี้ขึ้นน้ำได้ไหมเอองั้นเดี๋ยวผมขอ ขึ้นแป๊บนึงแล้วกันนะขอหาเวลาขึ้นแป๊บนึง โอ้โห เออเนี่ยขึ้นลงน้ำได้อยู่เออสวย โอ้โหบอก คิดไว้ไม่ผิดจริงๆ <laughs> ว่าตกก็ต้องตกแน่นอนนะก็ตกจริงๆเรียบร้อยนะ ไม่น่ารีบเลยโอเคค่อยๆค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ไปไปกลับกลับกลับนะฮะกลับก่อน ผมขุดขึ้นดีกว่า โอเค ไปตรงไหนต่อดีเดี๋ยวผมกลับไปตรงเดิมก่อนแล้วกันเนาะ มันทางมันใหญ่เกินนะ <laughs> อุ้ยโอ้โหไม่เห็นตรงอุ้ยไม่เห็นลาพิษตรงนี้ได้ไง สวยดีงี้โอ้โหเจอลาพิษอย่างเยอะเลยสวยนะครับ โอเค โอ้แป๊บแป๊บชุดหนึ่งแล้วน่ะ โอ้ยค้างค้างค้าง โอ้โห ผมอยากเจอคริสตัลน่ะเออเฮ้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขุดอันนี้ก่อนโอ้ย redstone ขอขุดนี้ก่อนแล้วกันครับ อ้าวมีก้อนเดียวอีกแล้วอะไรเนี่ยโอ้ อุ้ย ทองแดง ตัวนี้ทองแดงแม่งเป็นแร่หาง่ายหาง่ายมากเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมขุดนี้ก่อน โอ้แล้วมันเป็นทองแดงตรงหินอันนี้อีกนะ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยลาพีชว่ะ ทำไมผมไม่เห็นได้ไงวะเนี่ยโอ้โห สายมองแต่ข้างบนยังไม่ได้มองข้างล่าง อุ้ยนี่ไงทองสวย จริงๆทองแค่ไปแค่รอไปนรกแม่งก็ได้เพียบนะจริงๆก็ขุดๆไปแล้วกันเนาะ อ่ะ อ๋อตกใจนึกว่าของเต็มตัวหมดละ ไปแบบท็อตจะหมดแล้วอะผมทำไมแต่ทำไมผมไม่เจอถ่านเลยวะ เออ ลงถ้ำมาผมไม่เจอถ่านเลยอุ้ยสลามอีกแล้ว เฮ้ย โอ้หินยอกหินง้อยว่ะแสดงว่าข้างบนมี นี่ผมไม่ได้สังเกตเลยเลยนะผมขุดขึ้นไปข้างบนดูดิ เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนมันมีน้ำด้วยนะนะ อุ๊ยนั่นไงจริงด้วย อุ๊ยหินยอกหินง้อยว่ะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตายเดี๋ยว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 เฮ้ยลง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 เออ โอเคแล้วก็ขึ้นไปใหม่ ต้องผมจะต้องไปเอาหินยอกหินง้อยให้ได้นะครับอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืม ลืมไปว่ามันไม่ได้เหมือนเวอร์ชันก่อนมันต้องรอแป๊บหนึ่ง โอเคขึ้นไป รีบๆดีโอ้โหชักช้า <laughs> เออไหนวะนี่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  นี่นะ อุ้ย น่ามันไม่เจอถ่านจริงนะ โอ้โห สงสัยผมคงต้องขึ้นแล้วแหละ อุ้ยเพชรอีกแล้วว้าวสุดยอดไปเลยนะฮะ อุ้ยเออ แตกไปมาเราฆ่าแค่ตัวใหญ่นะครับตัวเล็กก็ปล่อยๆไปแล้วกันเนาะ โอเคปุ๊บจุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ โอเคอันนี้ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ โอเค โอ้แต่เสียงแม่งน่ารำคาญว่ะ ว้าวตรงนี้เป็นเพชรอีกนะครับ แต่ท็อตผมนี่แหละเจอหมดแล้วมันไม่เจอถ่านนะเฮ้ย นี่ถ่านกลายเป็น แร่หายากไปเลยเนี่ย หรือว่าจุดสุดจุดต่ำสุดมันไม่เจอวะโอ้โห โอ้ สงสัยตะกี้ อุ้ยสงสัยตะกี้ที่ผมบ่นตะกี้ผมว่าน่าจะ ไม่ใช่เล็กๆแล้วแหละ <laughs> เอ็ม นะฮะอุ้ยอะไรอ่ะ อ๋อสเกลตกใจหมด โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเพชรอีกแล้ว โอ้โห โอ้โหโหโห เพชรก็เยอะเกิน เยอะเกินจริงๆ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่ save อีกรอบก่อนแล้วกันนะครับ กับ เออโอ้ยเชี่ยแม่งตามมาเลยเหรอนะ ตามมาก็ตายนะตามมาตายนะตามมาตายนะ รู้จักเปล่ากอทองอ่ะ <laughs> นี่เอาตัวนี้ด้วยแล้วกันครับ อืม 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 โอ้โหท็อตผมบอกเลยว่าหมดเร็วมาก มันเยอะจังวะเนี่ยเจอสามสี่ตัวแล้วเนี่ยโอ้โห กอดทองจะแตกเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขุดขุดขุด โอเค จม save ไว้ให้ save ตรงนี้ไว้ save ไว้ให้มันจุดทุกจุดนี้แหละ <laughs> เพชรโคตรเยอะนะครับบอกเลยโคตรรวยบอกเลย โอเค ตรงนี้มี redstone เดี๋ยวผมมาดูก่อน อุ้ยตรงนั้นมีทองอีก โอ้โหแต่ท็อตผมหมดแล้วว่ะนะผมไม่เจอถ่านเลยอ่ะ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย อุ้ยนี่ redstone โอ้โห ผมงงว่ะ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย โอเคมีประมาณนี้คือตรงไอ้ฐานที่ผม ถ้าเห็นฐานถ้าเห็นแร่ตรงไหนที่ผมเลยไปแล้วไม่ขุดคือ เห็นนะคือผมเห็นแหละแต่ลืมขุดนั่นแหละเออเดี๋ยวค่อยกลับมาขุดเนาะแม่งท็อตหมดละ ก็อืมประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยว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  อุ๊ยสลามตรงนู้น ต้องมาเอาก่อน โอเคขึ้น จุ๊บอืม ทำไมรู้สึกว่าถ้ามันมันง่ายจังวะเอ้ยทอง ครับโอ้ยน้ำเนี่ยโอ้ โอ้มีก้อนเดียวอีก มีแค่นี้จริงใช่ไหมในแร่เนี่ย โอ้โหมีน้อยมากนะครับ เลยได้เหล็กมาสิบห้ากับได้เหล็กมาสิบห้าก้อน โอ้โห สุดยอดไปเลยนะถ้ำโคตรใหญ่แต่แร่น้อยอย่างนี้ก็ไม่เอานะน่ะ โอเค โอ้ยนี่แป๊บๆผมจะเวลยี่สิบแล้วนะโอ้โหเร็วเกิน ผมกลับขึ้นไปเดี๋ยวผมมาค่อยมาสำรวจนอกรอบเลยกันนะพูดอะไรมันเยอะแยะมัน โอเคนะครับก็ประมาณนี้เนาะก็เอาเพื่อมาสำหรับคลิปนี้นะก็ขอจบไปได้ก่อนด้วยกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมด้วยนะครับก็ถ้ามีแร่ตรงไหนที่ผมไม่ได้ ไม่ได้เห็นไม่เห็นหรืออะไรอย่างนี้ก็บอกด้วยก็สามารถคอมเมนต์มาได้นั่นเองนะครับเนาะก็ หรือบางแง่ที่ที่ที่ผมเดินผ่านคือบางอันคือผมเห็นแหละแต่มันก็ไม่ได้ขุดก็คือขี้เกียจนั่นแหละเนาะเดี๋ยวค่อยมาขุดนอกรอบแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมค่อยมาสำรวจอีกทีนึงนั่นแหละนะครับโอเคก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะขอจบเพียงก่อนแล้วกันนะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปผมด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ผมด้วยนะก็ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายสวัสดีครับอ๋ออย่ากดเดี๋ยวลืมอีก <laughs> เกือบลืมเกือบลืมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับช่องผมไม่ถึง สี่พัน sub ด้วยนะไม่รู้ว่าพูดไปหรือยังแต่ก็พูดอีกรอบก็ช่างมันแล้วกันเนาะ <laughs> โอเคว่าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ เอิ่ม